สวัสดีค่ะ มีข่าวของครูปรีชามานำเสนอ ครูปรีชาเช่าบ้านทำร้านอาหาร ย้ายออกไม่จ่ายค่าเช่าถูกตัดไฟบ้านพังและทรัพย์สินหาย ด้านครูปรีชาโต้ไม่จริงจะฟ้องกลับ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากเจ้าของบ้านเช่าเป็นหญิงอายุ 57 ปีร้องเรียนว่า นายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชา เข้ามาขอเช่าบ้านเพื่อเปิดเป็นร้านอาหารแต่สุดท้ายพอหมดสัญญากลับไม่ยอมจ่ายค่าเช่า แถมค้างค่าน้ำค่าไฟฟ้าจนถูกตัดไฟอีกทั้งทรัพย์สินเดิมที่เคยอยู่ภายในบ้านก็หายเกลี้ยงแถมสภาพบ้านพังเละเทะไม่มีชิ้นดี เจ้าของบ้านเช่ากล่าวว่า ครูปรีชาได้มาติดต่อขอเช่าบ้านหลังที่ตนเคยอยู่อาศัยในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นบ้านสวนขนาดใหญ่เนื้อที่ 2 ไร่เศษ โดยเริ่มทำสัญญาเช่ากันตั้งแต่ปี 2560 ในราคาเดือนละ 5,000 บาท แรกเริ่มทำสัญญากันครั้งละ 3 ปี ซึ่งก็มีการต่อสัญญากันเรื่อยมา กระทั่งเมื่อปี 2566 ตนเห็นว่าการทำสัญญา 3 ปีนั้นนานเกินไป จึงเปลี่ยนมาทำสัญญาเช่าแบบปีต่อปีกระทั่งสัญญาเช่ามาหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับครูปรีชาและครูปรีชาขอเวลาย้ายของออกจากบ้านหลังดังกล่าว จนถึงช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาแต่เมื่อครูปรีชาย้ายของออกไป และตนได้เข้ามาดูสภาพบ้านที่ให้ครูปรีชาเช่าไปเปิดร้านอาหารนั้นตนถึงกับตกใจเข่าแทบทรุด เนื่องจากพบว่าสภาพบ้านที่เคยให้ครูปรีชาเช่าไปในสภาพสมบูรณ์กลับมีสภาพชำรุดทรุดโทรมและสกปรกอย่างมาก เริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหน้าบ้านที่เคยเป็นลานจอดรถเนื้อที่กว้างขวาง มีการขุดพื้นที่เพื่อทำเป็นบ่อปลาขนาดเล็กแต่พอครูปรีชาย้ายออกก็ไม่ได้นำดินมาถมกลับให้เป็นเหมือนในสภาพเดิมแถมยังมีการนำเอาเศษขยะต่างๆมากองทิ้งไว้ในบ่อดังกล่าวจนมีสภาพสกปรก พื้นที่ด้านข้างบ้านที่เคยเป็นพื้นที่เดินเล่นพักผ่อน ก็ถูกขุดเพื่อทำเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่แถมยังมีการนำเอาเศษใบไม้ซากกิ่งไม้แห้งมากองทิ้งไว้จำนวนมาก และไม่มีการนำดินมาถมกลับให้กลายเป็นสภาพเดิมสภาพห้องครัวก็อยู่ในสภาพสกปรก คล้ายกับไม่เคยทำความสะอาดดูดควัน ที่สำคัญบ้านหลังนี้ยังถูกค้างค่าเช่าอีก1 เดือน รวมถึงยังค้างค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีก2 เดือนรวมเป็นจำนวนเงินกว่า 4,000 บาทจนถูกตัดไฟไปในที่สุด ส่วนสภาพภายในบ้านเจ้าของบ้านเช่ายืนยันว่า ตอนที่ครูปรีชามาติดต่อขอเช่าบ้านกับตนนั้นบอกกับครูปรีชาไว้ว่าขอแบ่งห้องไว้1ห้อง เพื่อไว้เก็บทรัพย์สินของตนที่ไม่ได้ขนออกไปโดยตนได้เก็บห้องดังกล่าวไว้สำหรับใช้เก็บเสื้อผ้า จานชามพัดลมและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆโดยตนได้ล็อกกุญแจเอาไว้อย่างดี แต่ปรากฏว่าเมื่อครูปรีชาย้ายออกไปห้องดังกล่าวกลับถูกงัดประตูจนพังและข้าวของที่อยู่ภายในห้องก็ถูกขนออกไปจนหมด ที่ผ่านมาตนพยายามติดต่อเพื่อขอพูดคุยกับครูปรีชาถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวบ้านและเรื่องของค่าไฟที่ค้างอยู่แต่ครูปรีชาก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด จนตนตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามขอให้ครูปรีชามาพูดคุยตกลงกับตนที่สถานีตำรวจแต่ครูปรีชาก็ไม่ยอมมา โดยอ้างติดธุระต่างๆทำให้ตนเครียดไม่รู้จะหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร จึงตัดสินใจนำเรื่องดังกล่าวให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวได้รับฟัง เพื่อหวังให้ครูปรีชาออกมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น เจ้าของบ้านเช่ายอมรับว่าตอนที่ให้ครูปรีชาเช่าบ้านหลังดังกล่าว ไปเปิดเป็นร้านอาหารนั้นยอมให้เช่าด้วยความไว้ใจเพราะครูปรีชาพูดกับตนด้วยคำว่าเพื่อนทุกคำและรับปากว่าจะดูแลบ้านของตนอย่างดี แต่สุดท้ายกลับเหมือนกับฝากปลาอย่างไว้กับแมวบ้านของตนพังเสียหายครูปรีชาก็ไม่เคยออกมารับผิดชอบใดๆตนจึงอยากเรียกร้องให้ครูปรีชาออกมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นและมาเจรจาตกลงกับตนให้เรียบร้อย ล่าสุดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชา ได้เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวอ้างว่า ไม่อยู่ในพื้นที่เนื่องจากกำลังเดินทางไปติดต่อธุระที่กรุงเทพเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงประเด็นดังกล่าว ครูปรีชายอมรับว่าได้มีการเช่าบ้านหลังดังกล่าวกับเจ้าของบ้านเช่าจริง แต่ตนไม่ได้ขโมยเอาทรัพย์สินของเจ้าของบ้านเช่าที่อยู่ในห้องดังกล่าวไปอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง อีกทั้งในสัญญาเช่าบ้านก็ไม่ได้มีระบุไว้ว่าเจ้าของบ้านเช่าเก็บรักษาทรัพย์สินรายการใดๆเอาไว้ในห้องดังกล่าว ส่วนเรื่องสภาพบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมนั้นยืนยันว่าที่ผ่านมามีการซ่อมแซมมาอย่างต่อเนื่อง แต่อยู่อาศัยมานานบ้านก็ต้องทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ส่วนที่ไม่ยอมถมบ่อปลานั้นเป็นเพราะเจ้าของบ้านเช่านำกุญแจมาล็อกประตูบ้านจนตนไม่สามารถเข้าไปดำเนินการใดๆได้ ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดสัญญาเช่าใดๆและหากเจ้าของบ้านเช่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับตนก็พร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาลและจะฟ้องเจ้าของบ้านเช่ากลับด้วย ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ